สวัสดีครับ พวกเราออฟฟิศชายแท้นะครับผม ผมใจครับ
ทาเคชิครับ
มอสครับ
ผมพอตเตอร์ครับ
มา
เราจะมา react เพลงประกอบเขมจิราต้องรอดนะครับ The Series เป็นเพลงของปางปางทิพย์ X เก่งHARIT นะครับผม
โอ้
เพลง
ชื่อเพลง
ใจจงจอหอ
ใจจงมั่น
ใจ
ใจจงมั่น
ใจจงมั่น
เนี่ย
Official เอ็มวีนะครับผม
ยกกาดขึ้นมาแล้ว
ใช
ของเขมจิราต้องรอด
่ ใช่ อ่ะ เรามาฟังกันเลย
ต้นสน
ป่าสน
อ๋อโอเค ไม่เหมือนกันหรอวะ
เนี่ยไป react ตรงเนี้ย ไปสิ หาให้เจอใครรู้ว่าสถานีที่ไหน บอกมาหน่อย
โอ้ ไม่กลับหัว อ๋อ
ถ่ายผ่านน้ำเพื่อน สะท้อนน้ำ เนี่ยโหวิวเงี้ย ตายบีตายแน่นอน
สวยที่มีแสงผ่าเข้ามา
แม้เวลาล่วงเลยเท่าไรเธอยังมีฉัน
อุ้ย
เราจะผ่านและพ้นมันไป
กดแสงซะ
ว่าต้องมีซี
ฉันเชื่อแบบนั้น
จี บ้างอ่ะ เอ้า สถานที่จริงเหรอ
แม้ในช่วงเวลา
อืม มันกดแสงเอา
สิ่งร้ายเข้ามาในฝัน
ถ่ายกลางวัน
ขอแค่ใจจงมั่น
กดแสง สโมกข้างหลัง
เราจะผ่านพ้นไป
เออข้างหลังน่าจะไม่ น่าจะต้นไม้น่าจะไม่เยอะขนาดนี้
เออ
มันดูแบบ
ดูดิ
เออ เยอะ
แต่ไม่รู้ว่าที่ไหน
ใครรู้นะครับ คอมเมนต์มาข้างล่างหน่อยนะครับ
ยามเมื่อทินกรลาลับ
อืม
อับแสงไป ใจเจ้า
อันนี้ถ่ายผ่านกระจกเพื่อน กูบอกให้
ลมพัดพาสิ่งใดใครควร
ครับ
เสียงเพลงชวนพาเจ้าไป
เดี๋ยวเพื่อนสงสัย
ในค่ำคืนที่ไร้แสงจันทร์ เมฆหมอกบัง ไม่เห็นรอบกาย ทางข้างหน้าจะเป็นฉันใด ไม่อาจรู้แค่เพียงจงเชื่อก็พอ
แม้เวลาล่วงเลยเท่าไรเธอยังมีฉัน เราจะผ่านและพ้นมันไปฉันเชื่อแบบนั้น แม้ในช่วงเวลาสิ่งร้ายเข้ามาในฝัน ขอแค่ใจจงมั่นเราจะผ่านพ้นไป
ดังสายแน่นผูกพันสองหัวใจที่ยังมีฉัน เราจะผ่านและพ้นมันไปฉันเชื่อแบบนั้น แม้ในช่วงเวลาสิ่งร้ายเข้ามาในฝัน ขอแค่ใจจงมันเฮาสิผ่านพ้นไป แม้จะคำสาปร้ายหรือภัยพาน เฮาสิจับมือกันอย่างว่านายนี้
เจ้าจำเอาไว้เด้อคนดี ใจดวงนี้มันสิบ่เปลี่ยนผันแปร แม้เวลาล่วงเลยเท่าไรถ้ายังมีฉัน เราจะผ่านและพ้นมันไปฉันเชื่อแบบนั้น แม้ในช่วงเวลาสิ่งร้ายเข้ามาในฝัน ขอแค่ใจจงมั่นเราจะผ่านพ้นไป
หนึ่งสายแนนผูกพันสองหัวใจที่ยังมีฉัน เราจะผ่านและพ้นมันไปฉันเชื่อแบบนั้น แม้ในช่วงเวลาสิ่งร้ายเข้ามาในฝัน ขอแค่ใจจงมั่นเฮาสิผ่านพ้น ไป
ผมสงสัยอย่างหนึ่งครับ เสื้อคุณเก่งหฤษฎ์นี่คือลึกไปถึงสะดือเลยป่ะครับเนี่ย <laughs> คือคอเว้าลึกลงมาถึงสะดือเลย
มองอะไรอ่ะ
ไม่ คือมัน คือมันลึ
<laughs> มึงเอาอีกแล้วนะ
กลึก ไม่ใช่ คือมองแล้วมันลึกไง
อืม
อืม
เอ็ม อี ดี
ตอนแรกคิดว่าจะมีความความเกี่ยวข้องกับซีรีส์นิดนึง
เป็นภาพฝันดี อืม
ซีรีส์ไม่ปล่อย spoil เลย
ใช่เป็น
แล้วก็
ไม่เกี่ยว ไม่มีเลยนี่ใช่ไหม
ก็ไม่มีไง
ไม่มีเลย
ก็ไม่ปล่อยออกมาเลยไง
เออ ไม่ปล่อยเลยเออ
ไม่ปล่อยออกมาเลยไง ตอนแรกคิดว่า
มีบ้าง
อาจจะมีบ้าง
เพราะปกติจะมีฉากใน เอ็มวีมา
มีแค่ฉากนี้ไง ฉากแค่
กำไร
เออ เพราะว่า
กับกับไอ้นี่ไงกับตอนที่เอาตะกรุด
วันนั้นมันฉายหมดแล้วไง
เออ แต่ว่าก็ทำให้เป็นแบบภาพฝันฝันปะ
ไม่รู้ว่าง่วงนอนหรือโดนสะกดอยู่ มันเหมือนว่าเป็นแบบฟังเพลินๆ แล้วก็เหมือนแบบ
เหมือนฝัน
หูดับอะ
อืม
เหมือนฝัน
หูดับแล้วก็ฟังแบบตึ้งตึ้ง
ดนตรีมันกล่อมด้วย
อืม
เออ
อะไรที่เป็นไทยๆนะ
แล้ว แล้วใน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 คลิปที่อัดอยู่ตอนเนี้ย ตอนที่กูฟังเพลงอะตากูน่ะอย่างเงี้ย
อืม มึงเคิร์มน้ำปิง กูบอกให้
<laughs> กูเห็นมึงยิ้มตอนน้ำปิงออกมา
กูเห็นมึงยิ้ม
มึงพูดถึงตัวเองหรือเปล่า
กูไม่ยิ้ม
อืมไม่ยิ้มอะไรอาการมึงออกเลย
โอ้โห
ดอกดอกแรกเลย
<laughs>
<laughs> กูเห็นอยู
โอ่้
แต่กูชอบอันนี้นะเว้ยคนเหนือร้องอีสาน
อืม
ใช่กำลังพูดอยู่
ทั้งสองคนนี้เป็นคนเหนือ
แล้วเราอยากจะพูดเลยว่าไอท่อนอีสานน่ะที่แบบ
พูดชัดนะ
เออแล้วก็มันทำให้รู้สึกว่าคำอีสานคำนี้ทำไมมันดูน่ารักจัง
แล้วกูรู้ได้ไงว่าพูดชัดเพราะกูก็ฟังไม่ออก
ที่
นั่นน่ะดิมึงก็เนี่ยมึงอวยอ่ะ
อะไรวะเดี๋ยวกูลืมเมื่อกี้กูจำได้ไอท่อนที่บอกว่า
กูไม่ได้อวย ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็ลืม
มึงจำได้ไหม
เลิกพูดอีสานเถอะไอ้เหี้ยมึงอธิบายอย่างอื่นไปเฮ้ยครูรู้สึกว่ามันเป็นอีสานสำเนียงเหนือมันเลยฟังดูน่ารักมันตอนย้อนมัน
อีสานเหนือ
เพราะเพราะ
ตอนย้อนอ่ะ
อ๋อแล้วแล้วก็ชอบชอบอย่างหนึ่งด้วย
เพราะเพราะเพราะเก่งก็เป็นคนเหนือ
จะพูดจะพูดตั้งแต่นี่แล้วตั้งแต่ตอนดูซีรีส์แล้วว่าเสียงของเก่งอ่ะมีความแบบแหบแบบอย่างเงี้ยแล้วมันดู
ตะต่อนยอนนะ
feel มีความขรึมแล้วก็เซ็กซี่นิดนึง
แหบปลายปะ
เออแหบแบบแบบ
แหบเสน่ห์
แบบไม่แหบแบบเชิดอะอย่างเงี้ย
เฮ้ย
ทำไมมันดู
ทำไมมันดูแปลกๆวะ
ดู
ไม่แต่ตอนเขาพูดมันเท่ใช่ปะ
กูว่ามึงแค่อธิบายมึงไม่ต้องทำคือพอมึงทำปุ๊บอ่ะ
กูอยาก กูอยากให้
มันมัน
กูอยากให้เห็นภาพกูอยากให้เห็นภาพ
มัน ภาพเขาอ่ะทุกคนเห็นแต่พอภาพเห็นภาพมึงอ่ะ
มึงแปลกๆเลยอะ
มันแปลกจริงๆ
เออมันแบบแอะ
เหมือนเหมือนมึงล้มแล้วกูเดินเหยียบอ่ะ
โอ้ยแหบปลายคนละแบบเลย
เพลงเขาดีนะครับทุกอย่างเขาดีมากไม่ดีอย่างเดียว
พวกมึงนี่แหละ
นี่มึงนี่
ผมสื่อสาร
แหบแหบเสน่ห์แหบเสน่ห์
แหบเสน่ห์ถูกแล้ว
เออแหบ
เออผมสื่อสารผิดพลาดเองครับแต่ว่าแต่ว่าแหบเท่จริง
กลายเป็นแหบ
เออ
ชอบตั้งแต่ตอนแต่พูดตั้งแต่ตอนเป็นพ่อครูซีรีส์แล้ว
แหบเสน่ห์พอดเป็นไง
โอเคครับเจอ
เฮ้ยพรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้บูลลี่บูลลี่อีกแล้วนะครับ
เจอกัน
นะคราวก่อนนี่บูลลี่
เจอกันเอ็มวีหน้า
เออ
บูลลี่หนวดผมนี่บูลลี่เสียงผมอีกแล้วนะ
<laughs>